ครับวันนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 นะครับผมอยู่ที่สนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็วันนี้ ไม่ได้มาบินนะครับ แล้วก็ มาเดินเล่น แล้วก็มาดูบรรยากาศนะครับว่าสนามบินเนี่ย คึกคักแค่ไหนนะครับช่วงโควิด นะฮะช่วงนี้ก็คนเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย โอเคครับตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับเคาน์เตอร์เช็คอิน นะฮะ โอ้นะครับตรงนี้ก็เป็น ticket service ของไทยสมายนะครับ โอ้ดูค่อนข้าง คึกคักนะครับ แล้วก็มีนกแอร์เคาน์เตอร์เซอร์วิสเวียดเจ็ตแอร์นะครับ แอร์เอเชียนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นส่วนที่ตรวจคนเข้าขาเข้ามานะครับ แล้วก็ไทยแอร์เอเชียไทยไลออนแอร์อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ อันนี้เรามาดูอัปเดตกันนะฮะผมมาเมื่อสัก2 ปีก่อน นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นผู้สื่อสารขาออกนะครับ เรามาดูนะครับมี ปลัดขุน มีดอยช้างคาเฟ่ แบ็คแคนยอนดอยหลวงร้านกาแฟเยอะนะ ร้านกาแฟ 3-4 ร้านแล้วนะฮะ ที่บ้านผลไม้ กาดหลวงเชียงรายนะฮะ ตอนนี้มีร้านดอยตุงนะดอยตุงคอฟฟี่ นะครับ4 ร้านละนี่ร้านชา นะฮะร้านพอเพียง ไอเฮิร์บนะครับ นี่ก็มีข้าวซอยเฮาส์โอ้ ร้านดอยคำเนาะ มีแบ็คแคนยอนมี2ด้านนะครับมีที่นี่ก็มี นะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดูให้ครบนะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นผู้โดยสารขาเข้านะครับ คนก็จะเข้ามาตรงนี้กัน ก็มีจุดประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ขายซิมเนาะขายซิม น่าจะเป็นส่วนของธนาคารนะฮะแล้วก็ทางออก ไปทางรถโดยสารนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเช่ารถ นะครับในทางออก ตรงนี้มีไปรษณีย์ไทยนะครับ แล้วก็ ในเกี่ยวกับซิมการ์ดทั้งนั้นเลย มีธนาคารนะฮะ นะครับด้านนี้ก็คือคนออกมาก็ มาอยู่ตรงจุดนี้ก็ครบเลยนะครับ ด้านนู้น ก็เป็นขาเข้านะครับขาเข้า ก็คือ ไปเป็นทางตั๋วก็อยู่ด้านนู้นนะด้านนี้ด้านหลังที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือ คนที่มาเที่ยวที่นี่นะ ก็จะมีบริการคนเที่ยวที่นี่นะครับ นี่ก็จะมีข้าวซอยเฮาส์ ข้าวซอยเฮาส์ ข้าวซอย ร้านขุนน้ำ ทิตาดอยหลวง โอ้ร้านชานะฮะ บางทีก็ร้าน อ๋อไม่ใช่ร้านเดียวกันอันนี้ดอยตุง นะครับ ร้านของฝาก ครับ เราก็เดินรอบแล้วนะนี่ของฝากจากเชียงราย Natural Secret for Beauty นะครับเราเดินครบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูศูนย์อาหารข้างบนกันว่าเขามีอะไรบ้าง นะครับ ตรงนี้ โอ้คนเยอะน่าดูเลยอากาศเย็นนะฮะข้างในนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลย เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าใส่หน้ากากอนามัยอยู่ อันนี้จะเป็นทางออกขึ้นเครื่องระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็มีศูนย์อาหารไม่แน่ใจว่า โอเค ดูสิครับ เราจะเข้าไปได้ไหม อ๋อมีศูนย์อาหารนะฮะโอเค อ๋อถ้าตรงนี้คือทางออกขึ้นเครื่องระหว่างประเทศ ด้านนี้นะครับแล้วก็ ศูนย์อาหาร อ๋อ อันนี้เป็นซื้อคูปองใช่ไหมฮะ อ๋อถึงทุ่มหนึ่งนะฮะ เอ๊ะ ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อโอเค โอ้ราคาแรงมากฮะ ท่าทาง150 บาทขึ้นเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ อ๋อราดหน้าถูกสุดนะฮะก็ประมาณ60 บาทถึง85นะครับแต่ว่า น่าจะเป็นของต่างประเทศ นะโอเค เราก็ไปกินข้างล่างหรือกินข้างนอกดีกว่า นะครับ เพราะว่า ราคาแรงแรงนะฮะ มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวมันไก่มีราดหน้านะครับ ราคาถูกสุดก็60แต่มันน่าเบื่อไปฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู ผังของสนามบินกันโอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลย นะครับจุดที่เราอยู่ก็คืออาคารนี้เนาะ อ๋อมีรันเวย์แผนภาพท่าอากาศยาน โอเคนะครับ ประมาณนี้ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ เอามาทำ หลังจากไม่ได้มาเกือบ2 ปีนะฮะ เกือบ2 ปีละ อัปเดตกัน ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ